หนูเพิ่งมาไลฟ์วันนี้ หนูมาทำสีผม มาแล้วใช่ใช่
มาเสริมสวย
คิดถึงน้องแป้งเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์เลยทุกคน เมื่อคืนว่าแบบเออว่าจะไลฟ์ก็โอ้เหนื่อยก็เลยนอนดีกว่า
เมื่อคืนพี่ก็เสร็จลูกค้าดึก ตอบบ้างไม่ตอบบ้างเห็นปะที่พี่คุยกับเราติดลูกค้า
เมื่อคืนย่าโลไม่ไลฟ์เลย อ๋อ เมื่อคืนเขาไปดูหนัง หนูไม่ไป หนูขี้เกียจเมื่อคืนนะหนูเหนื่อยแบบทั้งอยากนอนก็เลยว่าเออไปเลยไปสองคนไปฮันนีมูนหนูว่าอย่างงี้ <laughs> ก็เลยปล่อยให้ไปสีอะไร หนูจะเอาสีชมพูใส่สงกรานต์ <laughs> ไม่ไหลหลายวันใช่ อันนี้ร้านพี่โอเดตที่แบบ อันนี้หนูก็มาทำกับย่าตลอด ขอบคุณค่ะ
ทำกันบ้านทั้งบ้านละบ้าน
ใช่ตามการทำกันทางบ้านนะบ้านเนี้ย เด้งปุ๊บ รับปั๊บ <laughs> ฮัลโหลกับย่าน่าจะยังไม่ตื่น แต่หนูทักบอกแล้วว่าเขาจะมารับของตอนสิบเอ็ดโมงเที่ยง คิดถึงพี่ล่ามากเลย พี่ล่า นอนนะคะ เมื่อคืนบอกว่ากลับมาจากชัยภูมิ แล้วก็บอกว่าเออพักผ่อน รอดูไลฟ์แป้ง <laughs> เมื่อวานหนูไม่ได้ไลฟ์เลยจริงๆ เพราะว่าหนูแบบเขาไปดูหนังแล้วหนูก็อยู่บ้านคนเดียวใช่ไหมหนูว่าโอ้ไลฟ์ดีไหมวะ ก็เลยแบบ โอ้ยแต่ขี้เกียจคืออยากนอนอ่ะ คือย่าย่าบอกว่าไปไหมแบบไม่ได้ไปดูหนังนานแล้วนะอะไรเงี้ยหนูก็เลยว่าเออไปเลยแบบกลัวไปหลับในโรงอ่ะทุกคน มันแบบหนังสองชั่วโมงกว่า แป้งแอบนอนใช่ หนูขี้เกียจไปกับเขาเมื่อคืนอ่ะ ไม่ใช่หนังจบ โอ้เที่ยงคืนมั้งถึงพากันถึงบ้านเมื่อคืนอ่ะ ตอนเย็นมีไลฟ์งานใช่ค่ะ วันนี้ไลฟ์กับพี่เจนนี่นะคะทุกคน ช่วยกันไปดูไปกดหัวใจเด้อ ติดมากกว่าแฟนอีก เอาอย่าว่าเถอะ <laughs> ไลฟ์กับพี่เจนนี่วันนี้ค่ะ ไลฟ์กี่โมง เดี๋ยวเขาตื่นเขาก็น่าจะไลฟ์กันนะทุกคนประมาณเที่ยงละ เมื่อคืนได้ยินเสียงอยู่หนูหลับไปตั้งแต่ห้าทุ่มอ่ะ คิดดูสิแบบมันเหนื่อยมาหลายวันหนูก็เลยไม่ไปกับเขาไง หนูหลับไปตั้งแต่ห้าทุ่มได้ยินเสียงมาบ้านเที่ยงคืนมั้งนึกว่าสว่างแล้ว เป็นคนจังหวัดเลยจ้า ให้แม่พักผ่อนสายตาเนี่ย <laughs> เมื่อคืนใครได้ดูคลิปที่หนูลงที่ย่าดูดวงบ้าง แม่นมากทุกคน ไลฟ์วันนี้ขออยากให้นั่นสิ ไปไลฟ์เอ่อที่อื่นน่าจะไม่กระตุกนะวันนั้นมันหลายเครื่องทุกคน คือเครื่องของพี่ๆเขาประมาณสี่ห้าเครื่องที่ไลฟ์อยู่ข้างๆอ่ะมันอาจจะดึงสัญญาณกัน ไทยเลยจ้า ดูดูแล้ว นั่งเบิงดวงทุกคนไพ่แบบโคตรแม่นเลยหนูบอกเลยแบบ หนูแบบฮะอย่างเงี้ย ล้ออุ้มหลังแปลว่าอะไร ก็ประมาณว่าแบบเออปีเนี้ยคือแบบ ก็จะสำเร็จอะในสิ่งที่อยากอยากทำแล้วก็อาจจะได้แบบสมหวังในเรื่องของความรักอะไรอย่างนี้แหละประมาณนี้แหละ เออเปิดอันนั้นคือไพ่ใบสุดท้ายที่สรุปทุกอย่างที่ดูมา นี่ เห็นไพ่เราใจฟูก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะทุกคนหนูก็หวังให้มันเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน อยู่ไหนตอนนี้มาทำผมอยู่ร้านพี่โอเดตค่ะ เข้ากลุ่มบ้านยังไงพิมพ์ว่าบ้านย่าแอนโลนะคะ พูดเลยได้ไหมได้จ้าว่าได้อยู่มาแล้วใช่ วันนี้มาคุยกับหนูก่อน แล้วเดี๋ยวบ่ายๆแล้วหนูทำเสร็จบ่ายโมงประมาณบ่ายโมงหนูก็เข้าไปบ้านแล้ว เบิ่งให้ป้าเนี่ย <laughs> ดีเมื่อคืนหนูไม่ไปกับเขาไม่งั้นหนูตื่นมาไม่ไหวแน่เลย ทำสวยใช่จะทำสีผมใส่สงกรานต์ เอาสีชมพูเลย <laughs> คนเลยเหมือนภูเรือดอกไม้สวยแมนภูเรือเป็นทินดอกไม้งาม เมืองแห่งทะเลภูเขาสุดหนาวในสยามดอกไม้งามสามฤดู มาคนเดียวใช่แล้วพี่ไอพี่ยุ้ยว่าจะมาด้วยแต่พี่ยุ้ยไปบวชวันเกิด จบนี่ปีนี้แต่ง <laughs> หมอดู มันไม่เขาไม่ไม่เชิงเป็นแบบหมอดูอะแต่คือเป็นเปิดไพ่ทุกคนแบบไพ่ให้พี่เขาแม่นมาก ได้ดูหนังแล้วเออนั่งแอลไปเบิ่งหนังทุกคน เบิ่งเด็กไปโพดหนูก็เลยบ่ไปนำเขาหนูขี้คร้านหนู เมื่อวานเป็นเหนื่อยๆเป็นเหนื่อยมันสะสมมาหลายวันนะก็เลยแบบโอ้นอนดีกว่าไม่ไปหรอกย่าไปเลย <laughs> ไปซื้อทุกปีเลยค่ะฤดูหนาวใช่ คนจังหวัดเดียวกันเลยแม่นบ่ เป็นคนเลยนำกันแม่นบ่ ทำสีผมอุ้ยว่าจะทำสีชมพู <laughs> มาแล้วดูแม่ขายกล้วยทอดเพลินเลยโอ้ กล้วยทอดแม่อร่อยนะ ยากกับเหมือนเป็นฝุ่นอะแบบเนี่ยเสียงหนูมันจะหายเลย สีชาเขียว ดูย่าโลกกับน้องแป้งเก็บเอาไปฝันเลยจ้า <laughs> น้องแป้งก็น่ารักขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทำสีใช่แล้ว หนูไม่ได้มาทำนานแล้วทุกคนหลายเดือนแล้ว ก็เลยเออวันนี้มาทำดีกว่า อยากเห็นน้องเอย่าแล้ว ไม่เห็นอ่านของพี่เลยอู้เม้นมันขึ้นไวบางทีหนูไม่เห็นเลยครับ ได้พากันไปดูหนังไหมหนูไม่ไปเมื่อคืนน่ะหนูขี้เกียจให้เขาไปสองคน หุ่นแป้งสวยขอบคุณค่ะ เข้ามาทันไลฟ์ยี่สิบเอ็ดอยากกินยังจะเอาไปฝาก อ๋ออยู่สารคามเหรอคะ อยากกินบักม่วง <laughs> อยากกินส้มบักม่วง วันนี้มีไลฟ์ของพี่เจนนี่นะคะทุกคนสองทุ่มนะ ย่าอยู่บ้าน น่าจะยังไม่ตื่นอะเมื่อคืนกลับมาดึกกันมั้ง สองทุ่มเจอกันนะคะ แม่นให้เขาไปสวีทกันสองคน หนูบอกว่าย่ากูบ่ไปเด้อกูขี้คร้านนั่งว่าเอาบ่ได้ไปเบิ่งหนังโดนแล้วเด้จั่งซี้หนูเลยบอกว่าโอ๊ยบ่ไปไปโลดสู่ไปฮันนีมูนกันโลด <laughs> ก็เลยว่าเออให้ไปสองคนน่ะ ให้แชมเปญจัดให้ <laughs> กินส้มบักม่วงแม่ คิดถึงหลานแล้ว คิดฮอดแชมเปญกะเชิดแตม มีแฟนยังหนูโสดครับ ขอบคุณค่ะ <laughs> คือหนูกับย่าตัวติดกันไงทุกคนแบบ ไปไซกับไปน้ำกันสองคนอมลอมอมลอมคือแบบ ไม่ไม่เคยแบบ ไม่เคย ถ้าถามว่าตอนย่ามีแฟนก็มีบ้างในในเวลาที่เขาไปเที่ยวกันสองคนอะไรเงี้ยหนูก็จะไม่ไปก้าวก่ายในส่วนของเขา เวลาเขาอยู่สองคนหมายถึงว่าอยากไปเที่ยวสองคนก็ไปสองคน แต่แต่ในส่วนที่แบบเอออยู่อะไรเงี้ยก็คือแบบตัวติดกันตลอดแล้วเวลาไปเที่ยว สมมติบางทีไปเที่ยวอย่างเงี้ยย่าก็อยากให้หนูไปด้วยอะไรเงี้ยก็ไปด้วยกันบ่ได้มาแยกว่าแบบอุ้ยกูอยากไปกับแฟนสองคนนะ แบบว่าอะไรเงี้ยคือ คือมันอยู่ด้วยกันจนแบบจนมันเห็นกันทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ย ถ้าถ้าอยากไปสองคนอะไรเงี้ยนางจะบอกเองว่าแบบเออเดี๋ยวจะไปเที่ยวสองคนนะอะไรเงี้ย คือตัวติดกันน่ะ คือแบบไปไปไหนเห็นย่าก็ต้องเห็นหนูไปไหนเห็นหนูก็ต้องเห็นย่าอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบเออทำงานอยู่ด้วยกันไปไหนก็ไปด้วยกันน่ะสองคน เพราะว่าตอนแบบโอ้แต่ก่อนที่แบบไม่มีแฟนอะไรเงี้ยก็คือแบบ อีหลีก็คือผู้บ่าวผู้สาวกันนะ <laughs> ถ้าเทียบว่าแบบเหมือนแฝดกันอะแบบไปไหนก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย คือแบบบอกบอกเคยแบบ
เป็นผัวเป็นเมียกันบ่
เออ <laughs> ถามพี่โอเดตดีไปไปไหนเห็นย่าก็ต้องเห็นหนูใช่
ไปด้วยกันทุกที่
ไปด้วยกันทุกที่ ทำสีผมใช่แล้ว มันยาว อุ้ยหนูมาตั้งแต่เดือนไหนอะแบบไม่ใช่
ยาวเร็วนะผมแป้ง
ใช
แต่ผมแป้ง่ยังสวยอยู่เลยอ่ะเหมือนผมไม่เคยทำสีเลยอ่ะ
ใช่ รู้ทุกเรื่องไม่มีเรื่องไหนที่ไม่รู้จริงๆ <laughs> ร้านพี่เขาหรูมาก สีแดงทั้งร้านนะทุกคนเบิง
แดงกระเทยสงกรานต์
รอพี่โอเดตเป็นคนรักสะอาดมากนะทุกคนแบบร้านคือแบบเข้ามาก็คือหอมแล้วแบบ สะอาดมากอะจริง หนูไปเปลี่ยนสียางหน่อยได้แหละ <laughs> นี่ ฟันหนูใกล้แล้วนะทุกคนเดี๋ยวหนูจะไปตัดเหงือกหนูก็จะไปทำจมูก ร้านอลังการอยู่ที่ไหน อยู่ไอ้อะไรนะโกลเด้นทาวน์ติวานนท์นะทุกคน